ทำไมมันต้องหลอนขนาดนี้ด้วย
โอเค
ที่เป็นของโต
พี่ ก็เมื่อกี้พี่บอยบอกมาครับก็ในเมื่อเราช่วยภาคใต้ครับแล้วก็
ครับ
ค่ะ
เสื้อเชิ้ตเดียวคงธรรมดาไปครับฉะนั้นพี่บอยบอกว่า
ค่ะ
ถ้าใครขึ้นมาก็คือเสื้อเชิ้ตตรงนี้นะครับแล้วก็
ครับ
ค่ะ
แถมก่อนหนึ่งทีครับผม
เสื้อยืด
แถมก่อนหนึ่งครั้งจากโตครับ
คือ
โตเดี๋ยวก่อน
จะให้เขากอดผมหรือผมกอดเขา
โต ขอ เช็ดเหงื่อขอเช็ดเหงื่อ
เดี๋ยวให้เขาขึ้นมาเช็ดเองก็ได้
โอ้ย
ใครที่ประมูลมากสุดขึ้นมาบนนี้เช็ดเหงื่อโตเอง
ใส่เสื้อให้ด้วย
ใส่เสื้อให้โตกอดโตเอาโตกลับบ้านดูแลโต2
คือเพราะว่าวัน
วัน
เฮ้ย อย่าลืม คือเมื่อวานดูข่าวจากที่เขาช่วยภาคใต้กันนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ผมแล้วเห็นพี่ๆดาราเขาก็มาประมูลก่อนอะไรกันใช่ไหมครับเห็น
ค่ะค่ะ
เคยเห็นพี่อ้ำทำนะครับผมคงไม่ได้กล้ามใหญ่เท่าพี่อ้ำแต่ก็
อ่ะ คือพี่อ้ำทำอะไรคะพี่อ้ำทำอะไร
เขาก็กอดแฟนใช่ไหมครับกอดมา
กอดไงไหนลองกอดดูได้ไหนลองกอด
อุ้ย
พี่คัตโตะอย่าได้ปะ
เทสดูไงว่าใช้ได้ไหม
ครับผม
โอเค